สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้เหมือนเคยนะอยู่กันในเกม Luna Origin อีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะนั่นก็คือ 4 สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในเกม Luna Origin นั่นเองและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับมือใหม่ทั้งหลายนะครับก่อนที่จะเล่นเกม Luna Origin นะครับ จะมีอยู่ 4 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับที่เราไม่ควรจะทำพลาดนะครับไม่งั้นเล่นยากแน่นอนนะครับสิ่งแรกที่ไม่ควรทำพลาดในเกมนี้นะครับนั่นคือการเลือกอาชีพนั่นเองก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับว่าเราต้องการเล่นอาชีพอะไรอยากเล่นอาชีพที่ชอบหรือเปล่านะครับหรือว่าเราต้องการ solo farm หรืออยากมีเพื่อนอยากเล่นแบบปาร์ตี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับสามารถดูได้ที่ช่องผมนะครับผมจะขึ้นลิงก์ให้ทางด้านขวาบนนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับจะได้เข้าใจความสามารถของอาชีพเป็นส่วนใหญ่นะครับนั่นก็เพราะว่าในเกม Luna Origin นะครับความสามารถของแต่ละอาชีพมันค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรบางอาชีพก็เหมาะกับการโซโล่นะครับบางอาชีพก็เหมาะกับการปาร์ตี้หรือบางอาชีพนะครับอาจจะเล่นคนเดียวยากมากๆนะครับฉะนั้นศึกษาจากคลิปข้อมูลนะครับอาทิเช่นแนวทางการอัพ skill อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมทำมาในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปไล่ดูก่อนเปิดจริงได้นั่นเองหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Luna Origin ที่จะเปิดจริง 11 ตุลาคมนี้อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทกว่า2ล้านบาทไม่มี refund แน่นอนในวันเปิดจริงรอพี่จอนจัดโปรโมชั่นทุกแพ็คโคตรถูกคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนสนใจติดต่อได้3ช่องทางที่เพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับถัดมาในข้อที่2นะครับที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับนั่นคือการอัพ skill นั่นเองนะครับเพราะว่าในเกม Luna Origin ไม่มีรี skill ฟรีนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆอัพ skill ผิดนะครับและต้องการรีเซ็ตเดี๋ยวผมกดให้ดู สำหรับการรีเซ็ต skill นะครับจะต้องใช้โทปาดนะครับ 1,500 เลยนะนี่เลยตรงด้านล่างนี่นะครับ 1,500 เราต้องใช้โทปาดในการซื้อนะครับต่อการรี1ครั้งนะซึ่งก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดใครยังอัพ skill ไม่เป็นยังไม่เข้าใจความสามารถในอาชีพนั้นนะครับสามารถไปดูข้อมูลต่างๆนะครับในช่องได้เลยนะเพราะว่าผมทำไว้ครบทุกอาชีพแล้วนะครับถัดมาข้อที่3นะครับต่อจากตรงนี้เลยคือการใช้โทปาดนั่นเองนะครับซึ่งโทปาดภายในเกมนี้นะครับก็จะมีแจกพอสมควรแต่ว่าไม่ได้แจกตลอดนะครับทีนี้เพื่อนๆคงจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วโทปาดใช้ซื้ออะไรดีใช่ไหมถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟอินโดนะครับไอเทมที่เราต้องใช้แน่ๆนะครับก็คือใบส่งไอเทมนั่นเองนะครับก็คืออันนี้นะ 50 โทปานั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับ ผมคิดว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ และก็ยังไม่รู้ว่าของเซิร์ฟไทยนะครับจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ที่ชัวร์ที่สุดนะครับใบ2ไอเทมนี้ใช้แน่ๆนะครับ ฉะนั้นเราอย่าเอาโทปานะครับไปใช้สุ่ม 4 สุ่ม 5 โดยเฉพาะการรี skill นะครับ เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ ดูคลิปหรือว่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพในช่องผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดมาเสียแต้มตรงนี้ถึง 1,500 นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นก็คือการตีบวกนะครับ การอัปเกรดดาว การใส่ rune ไอเทมอันนี้ผมจะรวมเป็นหัวข้อเดียวกันเลยนะครับสำหรับไอเทมของเรานะครับ เราสามารถทำได้อยู่ 3 อย่างหลักๆเนาะ ก็คือการ enchant นะครับ หรือว่าการตีบวกนั่นเอง ซึ่งในเกม Luna Origin นะครับ ถ้าอิงจากเซิร์ฟอินโดนะ จะไม่สามารถย้ายตีบวกได้นะครับ ก็คือตีชิ้นไหนก็คือชิ้นนั้นไปเลย แม้กระทั่งการทำ option นะครับ หรือว่ายัด rune นะ สมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่พอใจ rate เปอร์เซ็นต์ที่มันสุ่มมานะครับ อยากได้มากกว่านี้นะครับ เราก็ไม่สามารถถอด rune ออกได้นะ มีแต่ตีซ้ำเข้าไปนะครับ ซึ่งมันเปลืองทรัพยากรนั่นเอง และก็เป็นที่แน่นอนเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะอัพดาวไอเทมนะครับ มันก็จะทำการสุ่ม 1-10 นะ และไม่สามารถเอาดาวออกได้ พูดง่ายๆก็คือเราต้องใช้ดาวซ้ำๆนั่นแหละเพื่อสุ่ม roll ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ หมายความว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องเปลืองทรัพยากรเหมือนเคย ทีนี้คำถามก็คืออ้าวและเราควรจะตีบวกไอเทมเมื่อไหร่ ยัด option rune เมื่อไหร่ อัพดาวเมื่อไหร่ดี เอาเป็นว่าผมขออ้างอิงจากเซิร์ฟอินโดแล้วกันนะครับ จากที่ได้ลองเล่นในเซิร์ฟอินโดนะ ทุกอาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเริ่มเล่นยากช่วงประมาณเลเวล 50 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลตั้งแต่การเลือกอาชีพนะครับ รวมไปถึงการอัพ skill นะ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ตัดสินใจพลาดจาก 3 ข้อแรกนะ ข้อที่ 4 ก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับผมนะครับแนะนำให้เริ่มตีบวกนะครับไอเทมเลเวลประมาณ 46 ขึ้นไปนะ และเกรด A ขึ้นไป หมายความว่าถ้าเกิดเป็นเกรด B เกรด C นะครับ อย่าเพิ่งรีบตีบวกหรือว่าทำ option หรือว่าอัพดาวนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นั่นเอง อย่างตอนนี้เนี่ยผมใส่ของเกรด A นะครับไอเทมเลเวล 46 ใช่ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นไอเทมเลเวล 61 แล้ว แต่ว่าค้อนนี้เป็นเกรด B นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าค้อนเกรด A ที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้ตีบวกอัพดาวนะ ค้อนเกรด B นี้ก็คือจะดีกว่านั่นเอง หมายความว่าช่วงเลเวลของไอเทมนะครับมันห่างกันไม่มากนะ แป๊บๆเราก็จะเปลี่ยนของอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นการอัปเกรดไอเทมนะครับหรือว่าการอัพดาวหรือว่าการใส่ option อะไรเงี้ย มันจะต้องคุ้มค่าจริงๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าไอเทมเลเวล 46 ขึ้นไปเกรด A ขึ้นไปก็จะเริ่มตีบวกบางส่วน และไม่จำเป็นต้องตีบวก 7 ขนาดนี้ก็ได้นะครับ อาจจะตีแค่บวก 3 บวก 4 เพื่อให้ยืนไหวนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าการอัพ skill ก็มีผลต่อการเล่นด้วย ถ้าคุณอัพผิดหรือไม่เข้าใจนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆ เล่นยากตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ 4 สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในเกม Luna Origin นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า